สวัสดีครับผม มาแต่ไสเนาะครับทางพุ้น
มาแต่ส่งโรงเรียน
อ๋อ ครับ พบกันยามเช้าอีกพี่น้อง แดดร้อนขนาดมื้อนี้ โอ้ย สภาพอากาศ เบิ่งเอาโลด แดดแต่เช้าปานนี้ครับนี่ 7 โมงครึ่งนี่เด้ครับนี่ 7 โมงครึ่ง 8 โมง ยังบ่ฮอด 8 โมง อันไปได้มองเช้านี้ก็บ่หมานพี่น้อง เฮ้ย บ่ปานเด้ ล้างก่อน ได้ 8 เซน ได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยนะ 8 เซนนะครับ มัน 5 เซน 5 เซนมันได้แต่ปลาน้อยๆ ปลาคาบมองเพิ่นเอิ้นเนาะ ปลาขาวน้อยครับพี่น้อง โอ้ 8 เซนปลาปากนี่นะ ที่นี้ก็ปลาบ่ถึกเมื่อคืนนี้ครับ ยังถืกกลางเว็นซะบ่มื้อนี้ครับนี่ ครับ มันบ่ถืกกลางคืนนะ มันถืกประมาณ 10 โมง 11 โมงนี่พี่น้องเฮ้ย แต่ทางนี้บ่ได้ไปแล้วครับ เดี๋ยวล้างเสื้อทัดก่อนครับอันนี้ พอได้เอาไว้กินแลงนี่นะนี่ บ่มีอาหารพอดีหมดปลานำตู้ก็ได้พี่น้อง หมดปลาแค่แล้วละหมดเลย โอ้ย ปลาแค่ใหญ่มื้อหั้น ขนาดขายก็ได้เป็นเงินพัน ส่ำนี้นะครับ โอ้ แต่ว่าตัวงามเนาะ ปลาปาก ปลาขี้กู ปลาเตียเพิ่นเอิ้นมานี่ก็บ่จักปลาเตียเลย อันนี้ปลาปากครับพี่น้อง 8 เซน คักขนาด โอ้ ถืกจัก 20 30 แล้วคักขนาดเลย มี 5 เซนนี่ ได้จักตัว ห้าหกตัว อันเนี้ยปลาคาบมองน้อยๆ นี่ 3 เซนครึ่ง พอดีครับ 3 เซนครึ่งครับ อันนี้น้อยๆ นี่ พอได้ทอดได้ปิ้งไปหั่นแหละครับ ได้ปิ้งด้านแลงเนาะ ตำมะถั่วมะแตงมื้อแลง ได้การละ คักๆๆ เอ้า ได้ส่ำนี้ละ ร่องเดียวพี่น้อง รอบเดียว โอ้ย ลงไปพันมาละ ทางผู้พันไปดึกเนาะ เจ้าละ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มพันไปแล้วครับ ตอนนี้นอนซะก่อน ปิดร้านก็ 4 ทุ่มแล้วครับนี่ อาบน้ำอาบท่าก็นอนก่อนแล้วว่ะ พักผ่อนก่อนจะลงไป นัดแจ้ง ถือว่าได้การได้เป็นโลบ่ได้ครับนี่ก็ได้ ส่ำไล่ร่องเดียวนะครับ ปลามันอึดช่วงนี้ครับ ปิ้งเนาะ ปิ้งก็ได้ นึ่งก็ได้ ปลาปากพี่น้องนี่ นึ่ง นี่ปลานี่ นึ่ง มีเสื้อหมูบวบมาแตง มะเขือ คักขนาด เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ เลยครับ เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ สวัสดีครับผม